สวัสดีครับสมาชิกทุกท่านพบกับผมอีกแล้วนะครับ Tik Pluak Daeng ครับผมคลิปนี้นะอยู่กับรถผม Civic เอฟ ดี สองจุดศูนย์ นะครับจะมาพูดถึงอีกหนึ่งของต้องมีสำหรับคนใช้รถอย่างเรานะครับนั่นก็คือเจ้า Smart Gauge นะครับอยากให้ทุกคนมีติดรถไว้นะครับเพราะมันสามารถช่วยเตือนเราได้นะเตือนก่อนที่รถเราจะเสียจะพังนะครับรถผมทุกคันที่บ้านติดทุกคันนะครับนะตอนนี้เนี่ยที่ใช้งานหลักๆเลยนะครับติดรถก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่เป็น Max แซด สิบหก นะครับนะใช้งานมาหลายปีแล้วยังใช้ได้ดีอยู่เลยนะครับส่วนตัวนี้นะครับก็เป็น Max แซด สิบแปด นะครับตัวนี้ก็ใช้ดีมีฟังก์ชันพวก จี พี เอส บอกเวลาเพิ่มเข้ามานะครับนะและตอนนี้นะครับมีรุ่นใหม่อยากจะแนะนำกันนั่นก็คือเจ้านี่นะครับเป็น Max แซด เอฟ วัน นะตัวนี้ก็จะเป็นเมนูภาษาไทยนะครับก็จะมีฟังก์ชัน จี พี เอส Slope Meter เพิ่มเข้ามานะครับแล้วตัวนี้นะครับเขามีหน้าจอแสดงผลได้ถึง สิบสอง หน้าจอนะและที่สำคัญไม่หน่วงนะครับปกติ Smart Gauge ราคาประมาณนี้นะครับมันจะหน่วงนะครับผมลองใช้แล้วโอเคเลยนะครับเลยอยากมารีวิวให้สมาชิกได้ดูกันนะครับมาแกะกล่องดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นตัว Smart Gauge นะครับ อันนี้เป็นขายึดนะครับแล้วก็มีกาว สาม เอ็ม มาให้ด้วยนะครับส่วนตรงนี้นะครับนี่เป็นสาย ยู เอส บี นะครับอันนี้ก็เป็นสายที่เชื่อมต่อกับพอร์ต โอ บี ดี ทู นะครับก็คือในรุ่นนี้นะครับถ้ารถคันไหนที่ไม่รองรับ โอ บี ดี ทู นะครับก็สามารถเชื่อมต่อกับ ยู เอส บี นะครับเพื่อจ่ายไฟให้ Smart Gauge นะครับแล้วก็ใช้งานพวกระบบ จี พี เอส ได้นะครับพวกบอกความเร็วเนี่ยครับมันก็จะใช้ข้อมูล จี พี เอส นะครับในการแสดงค่านะครับรถที่ไม่รองรับ โอ บี ดี ทู ก็ใช้ได้นะครับรุ่นนี้อุปกรณ์ต่างๆให้มาครบถ้วนนะครับนี่มีคู่มือด้วยนะครับเป็นคู่มือภาษาไทยนะครับนะก็บอกรายละเอียดครบถ้วนนะครับอย่าลืมอ่านกันก่อนนะครับนี่ครับตัวเครื่องนะครับนะได้มาเนี่ยเราก็เอาขาเนี่ยครับผมใส่เข้าไปตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้เนี่ยเป็นการบิดนะครับล็อกนะครับเนี่ยปรับระดับได้เยอะนะครับนะเนี่ยนะครับเอากาวสองหน้าติดตรงนี้นะครับก็สามารถวางตั้งแบบนี้ได้นะครับหรือว่าจะวางติดกระจกก็ได้นะครับนะแล้วแต่เราเลยนะครับเออเขาออกแบบมาโอเคเลยนะครับโอเคเดี๋ยวลอกสติกเกอร์ตรงนี้ออกด้วยนะครับปั๊บ ขนาดกำลังดีนะครับไม่อ้วนไม่หนาเทอะทะนะครับตรงนี้มีไว้เพื่ออากันแดดนะครับนะเวลาแดดแรงๆเนี่ยเราก็จะเห็นอ่านค่าได้ตามปกตินะครับเดี๋ยวมาติดตั้งกันเลยนะครับก็เอาปลายสาย โอ บี ดี เนี่ยเสียบเข้าไปที่ช่อง โอ บี ดี ทู นะครับในรถแต่ละรุ่นเนี่ยช่อง โอ บี ดี ทู นะครับส่วนมากก็จะอยู่บริเวณเนี่ยนะครับใต้คอนโซลฝั่งคนขับเนี่ยแหละครับนะจะอยู่ฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาหรือตรงกลางนะครับใน Civic เอฟ ดี เนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งซ้ายตรงหัวเข่าเรานะครับแต่อันนี้ผมต่อสายออกมาจากตรงนั้นนะครับนะโอเคแล้วก็เอาปลายสายเสียบกับที่เครื่องได้เลยรูตรงนี้นะครับป๊าบนะครับในการเชื่อมต่อครั้งแรกเนี่ย รถต้องสตาร์ทอยู่นะครับ นี่เขาก็จะ connecting นะครับ มาละนะครับ หน้าจอมีขนาดใหญ่นะครับ มองเห็นได้ง่ายนะครับ ตัวลงตัวเลขแล้วก็มีสีสันต่างๆมาให้นะครับ เนี่ยด้านข้างทั้งสองฝั่งนะครับ เป็นไฟ แอล อี ดี ไว้กระพริบเตือนด้วยนะครับนะ ดูจุดเด่นของเขาที่เขาว่าไม่หน่วงมาดูนะ จริงไหมนะครับ ดูนะ เนี่ยนะครับ เข็มนะครับ เข็มตรงเนี้ยมันจะขึ้นตามเข็มของรถเราจริงๆเลยนะครับนะ ถ้าเป็นสมาร์ทเกจรุ่นเก่าๆก่อนหน้านี้นะครับ ในราคาประมาณนี้เวลาเข็มขึ้นและเข็มลงนะครับ มันจะหน่วงนะครับ มันจะไม่ทันไมล์จริงๆของรถนะครับ แต่อันเนี้ย เนี่ยดูนะครับ เนี่ย เออโอเคเลยนะครับนะ เมื่อก่อนต้องเป็นสมาร์ทเกจตัวแพงๆนะครับ มันถึงจะไม่หน่วง แต่ตัวเนี้ยนะครับ ราคาพันต้นๆนะครับ แต่เขาใช้ชิปรุ่นใหม่ที่เป็น Dual Core นะครับ มันเลยทำให้ไม่หน่วงนะครับ ตรงนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับ ดูเข็มวิ่งขึ้นวิ่งลงแล้วมันไม่ขัดสายตานะครับ เนี่ย แล้วรุ่นนี้เขาก็มี จี พี เอส บอกทิศนะครับนะ แล้วก็มีเวลาที่เชื่อมต่อกับดาวเทียมนะครับ ดังนั้นมันก็จะตรงเลยนะครับ เราไม่ต้องอทำการตั้งค่าอะไรเลยนะครับ เนี่ยตรง สิบห้าจุดสามเก้า นะครับ ตรงนะครับ ตัวข้างบนเนี่ยเป็นปุ่มควบคุมนะครับ มีอยู่ปุ่มเดียวเนี่ยแหละครับ แต่มันกดลงได้นะครับ กดซ้ายได้ กดขวาได้นะครับ การควบคุมเนี่ยก็จะมีอยู่ หก แบบนะครับ กดลงแบบปกตินะครับ หรือกดลงแบบค้างนะครับนะ เลื่อนไปทางซ้าย เลื่อนไปทางขวานะครับ แล้วก็มีซ้ายค้าง แล้วก็ขวาค้างนะครับนะ เนี่ยครับ ก็เป็นปุ่มเดียวนะครับ แต่ควบคุมได้ทั้งหมดเลยนะครับ มาดูหน้าจอของเขานะครับ แสดงผลได้ สิบสอง หน้าจอนะครับ อันนี้หน้าแรกนะครับ หน้าสอง หน้าสาม หน้าสี่ หน้าห้า หน้าหก หน้าเจ็ด หน้าแปด หน้าเก้า หน้าสิบ หน้าสิบเอ็ด หน้าสิบสอง แล้วก็กลับมาที่เดิมนะครับ ตัวปุ่มนะครับนะไม่กองแก๊งนะครับ ไม่ต้องกลัวพังนะครับ กดได้เต็มที่เลย เพราะเขารับประกันถึง สอง ปีนะครับ ที่กล้ารับประกัน สอง ปีก็แสดงว่าเขามั่นใจในคุณภาพของสินค้าเขานะครับ อย่างตัวเก่าผมเนี่ยผมก็กดปุ่มเล่นอย่างนี้เนี่ยแหละครับ เลื่อนดูนั่นเลื่อนดูนี่นะครับ มันก็ไม่พังนะครับ ดังนั้นอย่าไปกลัวพังนะครับ เล่นไปได้เลยนะครับนะครับ หน้านี้ก็ครบถ้วนนะครับ บอกความเร็วรอบ บอกความเร็ว บอกทิศด้านซ้ายผมเซตไว้ที่อุณหภูมิน้ำนะครับ ด้านขวาผมเซตไว้ที่โวลต์ของไดชาร์จนะ ตรงกลางเป็นเวลานะครับ เราก็สามารถเลือกปรับค่าพวกนี้ได้หมดนะครับ อันนี้เป็นหน้าเน้นวัด boost เทอร์โบนะครับ รถที่มีเทอร์โบเนี่ย เข็ม boost เทอร์โบนะครับ ก็จะขึ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าวัดระดับมุมลาดชันนะครับ เดี๋ยวผมจะเอียงซ้ายเอียงขวานะครับ เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เนี่ยเนี่ยตัวรถมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ นี่ตะแคงหน้าตะแคงหลังนะครับ ตรงเนี้ยเห็นไหมมันก็จะบอกหมดนะครับ เวลาขึ้นเขาลงห้วยนะครับ ก็จะเห็นชัดเลยนะ หน้านี้ ส่วนเครื่องหมายเนี่ยก็บอกความสูงเหนือระดับน้ำทะเลนะครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม เมตร ส่วนตรงเนี้ยนะครับ ก็เป็นพิกัดละติจูดลองติจูดนะครับ หน้านี้นี่บอกครบเลยนะครับสำหรับข้อมูลเกี่ยวกับ จี พี เอส นะนะ ส่วนหน้านี้นะครับ ก็แสดงเป็นเข็มนะครับ เป็นเข็มเกตหลายๆค่านะครับ อันนี้ก็จะแสดงค่าเป็นตัวเลขนะครับ ก็แสดงขึ้นหน้าจอได้ทั้งหมด สิบสอง ค่านะครับนะ ส่วนหน้านี้เป็นการบอกค่า Data Stream นะครับ ก็คือค่าที่กล่อง อี ซี ยู ส่งข้อมูลมานะครับ ถ้ากล่อง อี ซี ยู มันแสดงค่าอะไรนะครับ มันก็จะมาขึ้นที่ค่านี้นะครับ ก็มีหลายหน้าข้างในอีกนะครับ เปิดเลือกไปดูได้นะครับ เนี่ย เนี่ยเป็นเมนูภาษาไทยหมดแล้วนะครับ เราก็สามารถอ่านค่าได้เข้าใจง่ายนะครับผมนะ หน้านี้เป็นการทดสอบอัตราเร่งนะครับ ส่วนหน้านี้เป็นการทดสอบการเบรกของรถเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าที่เราจะแสดงขึ้นหน้าจอกันนะครับ อ่า ผมยกตัวอย่างที่หน้านี้แล้วกัน ตอนนี้นะครับ ตำแหน่งเนี้ยผมเซตไว้เป็นอุณหภูมิน้ำนะครับ นะ ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นค่าอื่นนะครับ ให้เลื่อนไปทางซ้ายนะครับ เลื่อนซ้ายค้างเนี่ยครับผม มันจะกระพริบนะครับ หลังจากกระพริบเนี่ยนะ เราก็เลื่อนขวานะครับ นะครับ มันก็จะเปลี่ยนการแสดงค่าต่างๆไปเรื่อยนะครับนะ เนี่ย เนี่ย นะครับ เราอยากได้ค่าอะไรนะครับ เราก็เลื่อนให้มันไปถึงตรงนั้นนะครับ นะ อืม ผมก็จะเลือกตรงนี้เป็นอุณหภูมิน้ำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดตรงกลางหนึ่งทีปุ๊บ เนี่ยครับ เนี่ยก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ อยากเปลี่ยนตำแหน่งอื่นได้เหมือนกันนะครับ กดซ้ายค้างไว้นะครับ นี่พอกระพริบแล้วนะครับ ก็เลื่อนซ้ายต่อนะครับ นี่เลื่อนซ้ายต่อมาตรงนี้ เลื่อนซ้ายอีกมาตรงนี้นะครับ นี่เลื่อนซ้ายอีกทีกลับมาอันแรกนะครับ โดยค่าพวกนี้นะครับที่เราเอามาขึ้นแสดงเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับ ตามคู่มือเนี่ยถึง ยี่สิบแปด ค่าเลยนะครับ คู่มือเขาจะมีบอกนะครับ รูปแบบเนี้ยหมายถึงค่าอะไรค่าอะไรนะครับ เราก็เลือกค่าพวกนี้นะครับ ขึ้นมาแสดงตรงหน้าจอได้นะครับ ปรับได้ทุกหน้านะครับ เนี่ยโดยส่วนตัวผมชอบหน้านี้ อ่ะเนี่ยผมก็จะเนี่ยเลือกปรับนะครับ เนี่ยปรับได้ทุกอันเลยนะครับ นี่นี่นี่ นี่ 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 นี่มานี่ละนะครับ เนี่ยปรับได้ทุกค่านะครับ อยากให้ค่าอะไรมาแสดงนะครับนะ ในรุ่นก่อนๆเนี่ยมันจะปรับไม่ได้ทุกอันนะครับ แต่รุ่นนี้เลือกได้อิสระเลยนะ ว่าอยากแสดงค่าไหนตรงไหนนะครับ ต่อไปมาดูวิธีการตั้งค่าการเตือนนะครับ ก็กดค้างไว้เลยนะครับ เนี่ยกดค้างป๊าบ แล้วก็เลื่อนไปที่นี่ครับการเตือนนะครับ กดเข้าไปนะครับ สมาร์ทเกจนะครับ ค่าหลักๆที่เราเอาไว้ดูนะครับ แล้วก็ตั้งเตือนนะครับ ป้องกันรถพังเนี่ยก็คือนี่ตัวเตือนอุณหภูมิหม้อน้ำนะครับนะ ตัวนี้อยากให้ตั้งไว้ที่หนึ่งร้อยห้าองศานะครับเนี่ย หรือจะตั้งค่าเท่าไหร่ก็ได้เลยนะครับ แต่ผมแนะนำไว้ที่หนึ่งร้อยห้าองศานะครับ ถ้ารถเราอุณหภูมิถึงหนึ่งร้อยห้าองศา มันก็จะเตือนนะก็ให้เราทำการเฝ้าระวังรถเรานะครับ ถ้าอุณหภูมิมันยังวิ่งขึ้นเรื่อยๆไม่ลงเนี่ย ให้รีบจอดรถได้เลยนะครับ จุดนี้สำคัญนะครับ ช่วยป้องกันรถพังกันมาเยอะแล้วนะครับ จุดนี้นะ จากเสียหลักหมื่นเนี่ย กับสมาร์ทเกจตัวละหลักร้อยหลักพันเนี่ยครับผมคุ้มเลยนะครับ อีกค่าหนึ่งนะครับ ก็ไปตั้งตรงนี้นะครับ แรงดันไฟฟ้านะครับ ตรงนี้ผมแนะนำที่ สิบสองจุดห้า โวลต์นะครับ ถ้าไดชาร์จเราเนี่ยปั่นไฟได้ต่ำกว่านี้มันก็จะเตือนนะครับ ถ้ามันปั่นไฟได้น้อยกว่านี้นะครับ แสดงว่าไดชาร์จเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับนะ ปั่นไฟไม่เข้าหม้อแบตนะครับ แบตหมดเมื่อไรนะครับ รถเราดับนะครับ ดับกลางทางกันมาเยอะแล้วนะครับ จุดนี้ก็ช่วยระวังได้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างการเตือนให้ดูมาตั้งที่รอบเครื่องนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะปรับตั้งไปที่ สามพัน รอบแล้วกัน กลับไปที่หน้าหลัก เดี๋ยวผมจะเร่งรอบเครื่องนะครับ ให้เกิน สามพัน รอบนะ เนี่ยเห็นไหมครับผม เนี่ยครับ มันก็จะมีเสียงแล้วไฟก็จะกระพริบเตือนนะครับนะ ถ้าเราได้ยินเสียงกับไฟกระพริบแบบเนี้ยนะครับ ให้เราเช็คได้เลยนะครับ ว่ารถเรามีปัญหาอะไรนะ ต่อมานะ มาดูวิธีการตั้งค่าเครื่องกันนะครับ นี่ก็กดค้างเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เนี่ยเข้าที่เมนูนะครับ ชุดระบบนะครับ กดไปอีกทีนึงปั๊บ เนี่ยก็มีตั้งหน่วยนะครับ หน่วยอุณหภูมิน้ำ หน่วยระดับความสูงนะครับ โซนเวลา ความสว่าง นี่ปรับสีได้นะครับ ตรงนี้นี่ผมอยากให้มาลองเล่นกันนะ นี่สีเขียว สีแดง สีม่วง อ่า สีออกเหลืองๆ นี่สีฟ้านะครับ นี่สีเทาๆนะครับ เนี่ยเลือกปรับได้นะครับ เอาที่เราชอบได้เลย อีกฟังก์ชันพิเศษนะครับ นี่เมนูหน้าที่พิเศษนะครับ เราก็สามารถเลือกรุ่นนะครับ เนี่ยใน Honda นะครับ ตัว Honda Turbo เนี่ยก็จะสามารถแสดงอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อะไรพวกนี้ได้นะครับนะ ถ้าเราเลือกใช้นะครับ เนี่ยครับ พวกเมนูตั้งค่านะครับ เนี่ยก็มีประมาณนี้นะครับ ไปลองเล่นกันดูได้นะครับผม อีกหนึ่งเรื่องที่คนสงสัยและยังค้างคามากนะครับ เกี่ยวกับ Smart Gauge เนี่ยนั่นก็คือค่าที่ได้เนี่ยมันถูกต้องแม่นยำหรือเปล่านะครับนะ มาลองดูกันเลยนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมของศูนย์ Honda นะครับนะ ผมทำการเชื่อมต่อกับรถอยู่นะครับ นี่ดูที่อุณหภูมิน้ำนะครับ อยู่ที่ แปดสิบหก นะครับ นี่ตัวนี้ก็ แปดสิบหก นะครับ เห็นไหมครับ ค่าก็ตรงนะครับนะ ดังนั้นเรื่องความเที่ยงตรงของข้อมูลนะครับ ที่เอามาแสดงค่าเนี่ย คือมันรับค่ามาจากกล่อง อี ซี ยู เลยนะครับ ดังนั้นมันก็เป็นค่าที่เชื่อถือได้นะครับนะ ครับอยู่กับ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับ อ้าว นี่ติดตั้ง Smart Gauge ไปแล้วนะครับนะ นี่ครับ ตำแหน่งของเขาอยู่ตรงนี้นะครับนะ ก็เสียบปลั๊กนะครับ เนี่ยค่าก็ขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่มาลองดูนะครับ นี่ครับ ก็สามารถใช้งานได้นะครับนะ รอบการแสดงค่าต่างๆไม่มีหน่วงนะครับ อย่างในรถรุ่นนี้มีเทอร์โบนะครับ มันก็สามารถแสดงค่าที่หน้าเทอร์โบได้นะครับนะ เนี่ยแสดงค่า boost นะครับผมนะ โอเค ตอนนี้นะครับ นี่ ไฟ engine ขึ้นโชว์นะครับ ตอนนี้จำลองสถานการณ์ว่ามีไฟโชว์นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใช้เจ้าตัวนี้ลบโค้ดกันนะครับ ก่อนอื่นลองอ่านโค้ดดูก่อนนะครับนะ ไปที่หน้าต่าง พี ไอ ดี นะครับ นี่นะครับผมเนี่ยครับเขาก็จะอ่านโค้ดมานะครับเนี่ยครับ พี ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สาม พี ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง นะครับนะโค้ดนี้ก็เป็นโค้ดของ Airflow นะครับก็คือผมไปดึงปลั๊ก Airflow ออกนะครับนะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาลบโค้ดกันนะครับดูซิว่าจะลบโค้ดได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวกดค้างนะครับเข้าไปที่หน้าเมนูนี่ครับชุดระบบการตั้งค่านะครับนะแล้วก็เลื่อนไปนะครับผม เลื่อนไปที่อ่านี่อ่าล้างโค้ด ดี ที ซี นะครับนะล้างโค้ด ดี ที ซี แล้วก็กดโอเคไปป้าบนะเห็นไหมครับ นะไฟหายแล้วนะครับเนี่ยครับก็ลบโค้ดได้นะครับใน Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า นะครับนะในรถบางรุ่นนะครับการลบโค้ดเนี่ยอาจจะต้องดับเครื่องนะครับแล้วก็สตาร์ทดูใหม่นะครับนะแต่ใน D-Max เนี่ยกดโอเคตรงนี้แล้วก็ลบได้เลยนะครับก็ถือว่าเป็นสมาร์ทเกจอีกตัวที่น่าสนใจเลยนะครับสำหรับสมาร์ทเกจ โอ บี ดี ทู รุ่น Max แซด เอฟ วัน นะครับเมนูภาษาไทยบอกค่าต่างๆได้ครบถ้วนมีหน้าจอให้เลือกมากมายนะครับอ่านโค้ดลบโค้ดได้มีระบบ จี พี เอส ในตัวนะมีระบบ Slope Meter นะครับบอกความชันความลาดเอียงแสดงค่าอ่านค่าได้ตรงกับโปรแกรมศูนย์นะครับแล้วก็ชิปเซตตัวใหม่นะครับทำให้เนี่ยใช้งานแล้วรอบไม่หน่วงนะครับเนี่ยและตัวนี้นะครับเขารับประกันสองปีนะครับถ้าเขาไม่มั่นใจในคุณภาพของสินค้าเขาเขาไม่กล้ารับประกันถึงสองปีนะครับโดยส่วนตัวเนี่ยผมใช้ โอ บี ดี ทู ของยี่ห้อ Max เนี่ยครับมาหลายตัวแล้วนะครับใช้งานมาก็หลายปีแล้วนะครับยังไม่เคยเจอปัญหาเลยนะครับหาติดรถไว้สักตัวนะครับช่วยเตือนก่อนที่รถเราจะพังได้นะครับทำให้เราประหยัดตังค์ได้หลักหมื่นแน่นอนนะครับนะยี่ห้อนี้ผมใช้งานจริงนะครับแนะนำเลยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมลงลิงก์สินค้าไว้ให้ด้านล่างนะครับโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับสมาชิกทุกท่านนะครับถ้าดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ Yeah.
I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Fuck your ribbons and your pearls, pearls. 'Cause I'm not just a pretty girl, I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show.